โรงเรียนบ้านสองห้องห้องน้อย ตั้งอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลกำพี้ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 บริหารงานโดย นางสาวอิ่มจิตงามพรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสองห้องห้องน้อย การดำเนินงานโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านสองห้องห้องน้อย ตระหนักถึงและเล็งเห็นความสำคัญ จึงได้ดำเนินการขับเคลื่อนโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนดังนี้ค่ะ ด้านที่ 1 การบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และประชุมผู้ปกครองเครือข่าย เพื่อชี้แจงและหาแนวทางดำเนินงานร่วมกัน ด้านที่ 2 การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โรงเรียนบ้านสองห้องห้องน้อย ร่วมกับชุมชนในการปรับสภาพแวดล้อมบริเวณโรงเรียนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน
พวกเรา เรามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียว
ด้านที่ 3 การมีส่วนร่วมและการสร้างเครือข่าย โรงเรียนบ้านสองห้องห้องน้อย ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรในโรงเรียน ชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ดำเนินการขับเคลื่อน พัฒนาและสนับสนุน เพื่อการดำเนินงานโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ประสบผลสำเร็จ และมีการสร้างภาคีเครือข่าย ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ซึ่งอยู่ในรูปแบบ บวรส ได้แก่ บ้าน วัด โรงเรียน และส่วนของราชการ ด้านที่ 4 ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน โรงเรียนบ้านสองห้องห้องน้อย ได้จัดการเรียนการสอน โดยให้นักเรียนได้มีการเลือกตั้งสภานักเรียน เพื่อเป็นแกนนำในการดำเนินการสิ่งแวดล้อม มีการบันทึก อภิปราย วิเคราะห์ ตรวจสอบ และสรุปความรู้ เกี่ยวกับประโยชน์ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ปัญหาสิ่งแวดล้อม เข้าใจและวิธีการที่หลากหลาย และร่วมกันวางแนวทางในการแก้ปัญหาตามวัยและบริบทของโรงเรียนชุมชน